สนับสนุนโดยเดตตออีกขั้นเพื่อการปกป้องเพียง เจ็ด บาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับ กับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับรายการเปิดดวง สิบสอง ราศี สดๆ จากสตูดิโอ Miracle Channel ครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่พร้อมจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการพูดคุยตอบคำถาม ไม่ว่าจะเป็นสายสดหรือ เอส เอ็ม เอส ที่สอบถามเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพโชคลาภ รวมไปถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้กลายเป็นกระแส ผู้คนให้ความสนใจกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ตลอดจนในเรื่องของฤกษ์งามยามดีสำหรับใช้ในการประกอบกิจการงานมงคล เราเองก็จะนำมาฝากในช่วงท้ายรายการอยู่เสมอครับ สำหรับช่องทางในเรื่องของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอความคิดเห็น รวมถึงการสอบถามข้อมูลเกี่ยวข้องกับดวงชะตา ก็สามารถทำได้ครับ ช่องทางแรกอันนี้คือสะดวกรวดเร็ว ก็คือทาง เอส เอ็ม เอส ครับ พิมพ์ พี ดี เว้นวรรคตามด้วยคำถาม ระบุมาให้ชัดโดยเฉพาะในเรื่องของข้อมูลวันเดือนปี เวลาที่เกิด รวมถึงวันที่เกิดด้วยครับ อาทิตย์ถึงเสาร์บอกกล่าวเข้ามาด้วย เพราะมีตัวอย่างหลายครั้งที่เราได้เห็นกันหลายท่านอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตั้งแต่กำเนิด ว่าตัวเองเกิดวันนี้ แต่เมื่อตรวจสอบกับปฏิทินแล้วข้อมูลไม่ใช่นะครับ เราจะได้กลับไปตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องอีกครั้ง ถามในเรื่องของงานบอกอาชีพมาเลยครับ เพราะว่าในการวิเคราะห์ดวงชะตา ดาวแต่ละดวงความหมายก็แตกต่างกันในแง่ของสัมมาอาชีพ ก่อนจะส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก หรือถ้าใครอยากจะคุยสายสดๆ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะครับ น้องทีมงานก็พร้อมที่จะรับสาย สองหมายเลขครับ ศูนย์สอง สี่เก้าหก ศูนย์สี่เก้าสาม และ ศูนย์สอง สี่เก้าหก ศูนย์สี่เก้าสี่ ใครถนัดช่องทางในเรื่องของโซเชียลนะครับ ไอ ที คอมพิวเตอร์ ช่องทางแรกครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของทางสถานี ดับเบิลยู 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 ดอท มิราเคิลแชนแนลทีวี ดอท คอม คลิกเข้าไปในส่วนของเว็บบอร์ด หรือว่าถามตอบ อันนี้ก็ฝากคำถามได้ รวมไปถึงนะครับทางอีเมลก็ได้เช่นเดียวกัน miracle underscore ch at hotmail dot com และวิถีแบบเดิมๆที่ยังไงก็คงจะไม่ละทิ้งนะครับในเรื่องของจดหมายเพราะมีแฟนรายการหลายท่านที่เป็นผู้สูงวัยผู้อาวุโส อาจจะไม่ถนัดไม่ว่าจะเป็นการอดกด เอส เอ็ม เอส นะครับโทรศัพท์ไม่ทันหรือแม้กระทั่งเข้าไปในโซเชียลต่างๆไม่เป็นจดหมายสามารถเขียนเข้ามาเล่าเรื่องนะครับสอบถามคำถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันที่อยู่ด้านล่างก็คือ สองเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับรหัสไปรษณีย์ก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าใครอยากจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ครับอันนี้ก็คือช่องทางหลักๆที่พวกเราสามารถที่จะสื่อสารกันเป็นประจำนะครับ เข้าใจว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็คงได้รับทราบข้อมูลข่าวสารในเรื่องของ ภัยธรรมชาติครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศเนปาลและเมื่อวานเราเองก็ได้นำภาพนะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่สื่อกลางในการเผยแพร่ ช่องทางในการรับเงินบริจาค ให้ความช่วยเหลือ ตอนนี้นะครับจำนวนผู้เสียชีวิต เพิ่มสูงขึ้นกว่า สามพัน คนแล้วนะครับและที่สำคัญความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้คือชีวิตมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดแต่ความเสียหายอันยิ่งใหญ่อีกประการก็คือในเรื่องของโบราณสถาน นะครับหลายแห่งที่มีอายุ นานเป็นนับร้อยร้อยปีนะครับและบางแห่งก็ต้องถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมือง สัญลักษณ์ของประเทศนะครับก็ต้องมาได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชม ที่มีจิตศรัทธานะครับอยากที่จะแบ่งปันให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ประเทศเนปาลในครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะโอนทุนทรัพย์ปัจจัยได้นะครับเข้าที่ ชื่อบัญชีทางสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ เลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ธนาคารกสิกรไทยประเภทบัญชีเป็นกระแสรายวันนะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยเฉพาะในช่วงสภาวะที่มันวิกฤตแบบนี้ ในเรื่องของนอกจากข้าวของแล้วเงินทองเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับหรือปัจจัยที่จำเป็นในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะในสภาวะเร่งด่วนแบบนี้ นะครับภาพประกอบอย่างที่เห็นก็ต้องบอกว่า น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็นอกจากความสูญเสียผลกระทบทางด้านจิตใจแล้วในแง่ของทางกายภาพ คนที่ต้องไร้ที่อยู่อาศัยนะครับหรือแม้กระทั่งสภาวะแวดล้อมภูมิอากาศที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับก็อยากที่จะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะครับเสียสละแบ่งปันน้ำใจให้ความช่วยเหลือ เขาบอกว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในสภาวะที่มีปัญหาวิกฤตมากมายแบบนี้เนี่ยเป็นกุศล อานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่นะครับต่อทั้งชีวิตต่อทั้งกำลังใจ แต่ในท่ามกลาง สภาวะปัญหาแบบนี้ก็มีหลายฝ่ายนะครับหลายภาคส่วนได้ออกมาเตือนกันว่าก่อนที่จะบริจาคเงินให้ความช่วยเหลือกรุณาตรวจสอบแหล่งที่มาให้ชัดเจนด้วย ให้ระมัดระวังนะครับคนที่ไม่ประสงค์ดีหรือกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างตัวเองนะครับเป็นตัวกลางเป็นตัวแทนรับบริจาคเงินก่อนจะไปส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูให้ดีนะครับตอนนี้ก็มีหลายคนที่ออกมาเตือนนะหลายคนก็คงได้เจอเจอกับเหตุการณ์แบบที่ว่านะก็ขอร้องนะครับสำหรับคนที่คิดอยากจะทำแบบนั้น ก็อย่าทำเลยนะครับไม่ช่วยก็อยู่เฉยๆนะอย่าซ้ำเติมหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วยนะครับก็คอยติดตามข่าวสารกันแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สภาพการหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นเพราะสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง น้ำจิตน้ำใจของคนในโลกใบนี้ตอนนี้เขาบอกว่าถนนทุกสายมุ่งเข้าสู่ประเทศเนปาลไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจประเทศใหญ่ประเทศเล็กแม้กระทั่งประเทศไทยเองนะครับผู้นำรัฐบาลก็สั่งการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีแล้วก็ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีกลุ่มหนึ่งฮะที่อยากจะชื่นชม บางท่านเนี่ยถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรมีหลายคนนะครับที่อาสาสมัครเป็นจิตอาสาขอเดินทางไปกับทางคณะแพทย์จากประเทศไทยนี่แหละนะครับเพื่อช่วยเหลือคนที่เนปาลนะก็อันนี้ขอชื่นชม อย่างจริงใจนะคุณเนี่ยจิตใจคุณงดงาม ยิ่งใหญ่จริงๆแต่ถ้าใครไม่สะดวกจะเดินทางไปก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเรามีภารกิจแต่ละคนมีกิจธุระไม่เหมือนกันก็สามารถที่จะปันน้ำใจ บริจาคเงินให้ความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันนะครับก็ตามชื่อบัญชีที่เห็นด้านหน้านี้นะก็จะประชาสัมพันธ์ในรายการเป็นระยะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เข้าสู่เนื้อหาสาระในส่วนของภาคพยากรณ์กับวันอังคารสุดท้ายของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้จันทรคติการขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน หก ปีมะแม่ครับ ประจิมหรือว่าทิศตะวันตกคือทิศที่เป็นสิริมงคล ส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยง บูรพาหรือตะวันออก ส่วนทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์นะครับคือทิศอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์วันนี้เรื่องงานเขาบอกว่าอย่าเซ็นทไหล <laughs> ในความหมายก็คืออย่ารวมศูนย์นะครับต้องไว้วางใจคนอื่นบ้างอย่าเก็บอย่ากอดทุกอย่างอะไรที่ทำไม่ไหวทำไม่ทันให้หาคนช่วยนะครับ ระวังคนอื่นจะติดขัดล่าช้าเพราะความใจไม่กว้างของตัวเราส่วนเงินทองยังไม่ได้รับผลกระทบครับทั้งในแง่ของการใช้จ่ายรวมถึงการลงทุนความรักหัวใจวันนี้มีระยะห่างให้กันบ้างคนเราถึงจะมีคู่ก็ต้องมีโลกส่วนตัวนะครับแต่คนโสดวันนี้ไม่เด่น เสริมในเรื่องของบริวารนะครับก็อยากจะให้หาคนช่วยในเรื่องของงานแบ่งเบาภาระสีม่วง ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว ราศีต่อมาครับ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมวันนี้อย่าคาดหวัง แล้วจะไม่ทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องของตัวบุคคล คนเราคิดไม่เหมือนกัน คนเรารักตัวเองที่สุด ส่วนเงินทองกลับด้านจะมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาเยี่ยมเยือน ต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์แต่สิ่งสำคัญวงเล็บนะครับก็ต้องประเมินศักยภาพเงินทองในกระเป๋าตัวเองให้ดีก่อน ความรักหัวใจอย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ถ้าปล่อยให้อารมณ์มีอำนาจมากกว่าส่วนใหญ่ มักทำในสิ่งผิดอยู่เสมอครับ เสริมให้มีความหนักแน่นสีชมพูส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีส้ม ต่อด้วยชาวราศีมีนนะครับสิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายนวันนี้เรื่องงานมีโอกาสที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลง ได้ทั้งสองด้าน คนที่มีปัญหาอย่าเพิ่งท้อนะครับสู้ต่อ แต่คนที่ไม่รู้จักพอวันนี้ต้องระวัง ส่วนเงินทองก็เช่นเดียวกันไม่เหมาะกับการทำธุรกรรมที่มีความเสี่ยงทุกประเภท ความรักหัวใจวันนี้ปิดร้านหยุดหนึ่งวันฮะโดยเฉพาะคนโสด เสริมในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองความเสี่ยงไม่ดีนะครับความดีไม่ปรากฏกับสีแดงส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีดำต่อด้วยชาวราศีเมษ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมครับวันนี้งานทายดีนะครับอีกหนึ่งราศีจะมีโชคลาภ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้งานเสริม โดยเฉพาะการรับทำกิจธุระให้กับบุคคลอื่น แต่เรื่องของเงินทองและการลงทุนอย่าทำอะไรเกินกว่าศักยภาพที่มีโดยเฉพาะการดึงเงินในอนาคตมาใช้การสร้างภาระหนี้ในระยะยาววันนี้ระวังจะมีปัญหาสภาพคล่องในอนาคต ความรักหัวใจวันนี้อยู่กันพร้อมนะฮะแม้โสดเองก็มีโอกาสได้ลุ้นเล็กๆเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองกับสีเหลืองเข้ม ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีขาว <coughs> ขออภัยครับ ต่อด้วยชาวราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับวันนี้ในเรื่องของเงินทองเป็นเรื่องเดียวที่ที่ผมเป็นห่วงสำหรับชาวราศีวัว วันนี้ทำอะไรคิดอ่านและวางแผนให้ดีนะครับอาจจะมีภาระบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้น ส่วนชีวิตในส่วนอื่นๆงาน ครอบครัว วันนี้จัดสรรเวลาได้ลงตัวนะครับถึงมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะแก้ไข ปรับความเข้าใจได้ทั้งสองสิ่ง เน้นในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองสีชมพูครับส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีน้ำตาล ต่อด้วยชาวราศีเมถุน สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม เมถุนก็มีไฮไลท์อยู่เรื่องเดียวนะครับ วันนี้จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของหัวใจ ไม่ว่าโสด หรือคิดมีคู่ หรือคนที่กำลังมีปัญหาและอยากจะเปลี่ยนแปลง ระวังจะทุกข์มากกว่าเก่า ส่วนงานและเงินยังมีโอกาสขยับขยายในทางที่ดีครับ แม้จะเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคย สิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำนะครับ ครึ่งทาง หก ราศีแรกนะครับ น้ำหนักครึ่งหนึ่ง ก็เป็นในเรื่องของสภาพคล่อง ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ใช้จ่ายด้วยความระมัดระวัง ผมเชื่อว่าหลายท่านตอนนี้เงินเดือนก็ยังไม่ออกนะครับ ครึ่งหลังนะครับ เริ่มกันที่ชาวราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม วันนี้งานจะเดินงานจะดี ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลนั้นมีส่วนเกื้อกูล เอื้อประโยชน์นะครับ ฉะนั้นวันนี้ต้องรู้จักใช้สายสัมพันธ์หรือว่า connection ที่มีให้เป็น หรือแม้กระทั่งคนที่สอนศีลไม่กินกัน เหม็นขี้หน้าอย่างไม่มีสาเหตุ หรือแม้กระทั่งเคยถกเคยเถียง มีปัญหาค้างคาใจ วันนี้อยากให้พบปะพูดคุยนะ มีโอกาสที่จะกลับมาดีกัน จูนกันติด แต่เงินทองจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดอีกหนึ่งราศีนะครับ หรือทุกข์เพราะเรื่องเงิน สุดท้ายในเรื่องของหัวใจเน้นคู่ที่มีปัญหา ประคับประคองให้ดีนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะเปราะบาง เน้นเรื่องของชีวิต เสริมให้มีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานกับสีส้ม ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนทองครับ ต่อด้วยชาวราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน วันนี้ต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับ นะ คุณได้รับมอบหมายอะไร คุณต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่เวลามีปัญหาก็ท้อก็หนีนะ ภาษาโบราณก็ใช้คำว่าอย่าทำตัวเป็นคนแบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะ ไม้หลักปักขี้เลนพวกนี้ไม่เอา ส่วนเงินทองก็ต้องรู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวาน การลงทุนก็ต้องรู้จักการรอคอยจังหวะจะโคน แม้กระทั่งเรื่องของหัวใจ วันนี้อย่าพยายามให้เหนื่อยนะครับ โดยเฉพาะคนโสดถึงอย่างไร ก็เป็นได้แค่เพื่อน ให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานนะครับ สีชมพู ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีฟ้า ต่อด้วยชาวราศีกันนะครับ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม วันนี้เรื่องงานเวลาจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ถ้าคุณคิดว่าทำดีที่สุดแล้วก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างเดินไปตามครรลองที่ควรจะเป็นพักก่อนฮะ พอแข็งแรงมากพอค่อยกลับมาสู้กันใหม่ ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนก็ให้เชื่อในเรื่องของประสบการณ์ ผู้รู้กูรูทั้งหลาย วันนี้ขอคำปรึกษาได้ อย่าดื้อ ส่วนเรื่องของหัวใจวันนี้ไม่เหมาะสำหรับการคิดอยากจะเริ่มต้นนะครับ หนักแน่นหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องของงาน ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้วก็อย่าฝืน อย่าเดินต่อนะครับ ให้เหนื่อยเปล่า สีน้ำเงิน ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพูครับ ต่อด้วยชาว ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน อย่าเลือกข้างนะครับ ในเรื่องของงาน โดยเฉพาะในประเด็นที่ยังไม่มีการชี้ชัด ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ต้องมีความยุติธรรม โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างาน หรือคนที่กำลังพิจารณาความดีความชอบให้กับบุคคลอื่น ส่วนในเรื่องของเงินทองไม่ได้บอกให้มองโลกในแง่ร้าย เพียงแต่ว่าวันนี้จงเลือกทำในสิ่งที่เป็นไปได้ คอนเซอร์เวทีฟหน่อยนะครับ ความรักหัวใจวันนี้ความสัมพันธ์ยังลงตัวดี เสริมให้มีความหนักแน่น โดยเฉพาะคนที่อยู่ในที่สูง คนที่มีบริวารอยู่ใต้อานัต ต้องมีความยุติธรรมนะครับ กับสีเขียว ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเทา ต่อด้วยชาวราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม วันนี้เรื่องงานก่อนที่คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร สำรวจตัวเองดูก่อนนะครับ ว่าตัวคุณเองนั้นมีสิ่งไหนควรจะปรับปรุงหรือไม่ และที่สำคัญถ้าวิพากษ์วิจารณ์ใคร บอกข้อเสนอแนะด้วยนะ ไม่ใช่ติอย่างเดียวนะครับ ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนวันนี้ดีนะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าหุ้น ทำธุรกรรมผ่านบุคคลอื่น คือพูดง่ายๆวันนี้ให้อยู่เบื้องหลัง ความรักหัวใจวันนี้ทายดีนะครับ แม้ก็โสดก็จะได้รับความสนใจ ให้ความสำคัญกับในเรื่องของงาน ดูตัวเองให้ดีก่อนนะครับ แต่สีดำส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลือง ปิดท้ายด้วยชาวราศีธนูครับ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมนะครับ วันนี้เรื่องเงินทองและการลงทุนเหมาะสำหรับการเข้าหาการชักชวนโน้มน้าวนะครับ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการลงทุน แต่งานฝากเพราะกลับด้านกันจะมีโอกาสเกิดปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะการแสดงออก การวางตัว กาลเทศะ ส่วนหัวใจ มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ใช่ แต่สำเร็จหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสริมเสน่ห์ครับให้คนรักคนเมตตาโดยเฉพาะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักกับสีเลือดหมู ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีม่วง หกราศีหลังนะครับ น้ำหนักจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการชั่งใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการ วัดถึงความรู้สึกของตัวเอง ต้องมีความหนักแน่นนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะ ไม่มีใครดีทุกวัน ฟังแล้วอย่าเสียกำลังใจนะ อย่างที่เคยบอกอยู่เสมอฮะ ว่าทายดีอย่าชะล่าใจ และอย่าตกใจถ้าทายไม่ดี เพราะชีวิตคนเรานั้นการกระทำมีส่วนในการกำหนดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียว เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ ก็ถึงจังหวะเวลาที่จะได้พูดคุยสายสด รวมถึงตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส พักกันสักครู่ครับ